ครับ สวัสดีครับมาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ วันนี้ผมได้มาเก็บงานจบงานครับบ้านหลังหนองดุมครับ บ้านหนองดุม ตำบลศรีสุข อำเภอสำโรงทาบครับ ผมก็ได้มาทำการติดตั้งประตูบานสวิงเรียบร้อย
โอ้ยทางพูดกับ YouTube อีกแล้วโอ้ยลูกน้องเบิร์ดไร YouTube โอ้ยตายตายโอ้ยลุงเฮ็ดมาเป็นผู้เดียว
<laughs>
ในตรงนี้โอเห็น
นี่ครับ
ทางพี่ส่งให้อันวิดีโอทางพูดกับ YouTube ช่องของเพิ่นเออเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นก็ลง ตรงนี้โลบ่ได้ไปเมืองนอก
นี่ครับ
ต้องเปิด ต้อง ไล่ไปนะให้เขาให้เขาเบิ่งเอาเองเอาเลย ไปส่งวิดีโอไปเมืองนอก เออนั่นถ่ายเลยครับถ่ายเลยแล้วมาถ่ายมาถ่ายเอาน้ำเลยเลยสร้างเท่าๆนี่เห็นงานเบิดได้หยุด
นี่ครับ ทีมงาน
ถ่ายอย่างเดียว
สร้างสร้างบ้านเพื่อน
สมัยโทรศัพท์สมัยวิดีโอโอ้มันเล่นกัน
ข้างบนเป็นบ้านกระทุงครับ ข้างล่างเป็นบ้านสวน นี่ครับ ทีมงานสร้างเพิ่นก็เก็บงานเรียบร้อยครับ เจ้าของบ้านเพิ่นก็เลี้ยง เล็กๆน้อยๆ วันนี้หมู่ผมก็ได้มาทำการ เก็บงาน บานประตูครับ เป็นบานสวิงคูครับ ผมจะพาเขาไปเบิ่งด้านในเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ กระเบื้องสวย ครับด้านใน เรียบร้อย นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบ้านสวิงครับ บ้านสวิงคู่ ครับ นี่ทำการติดตั้งเรียบร้อย
จังได้ละฟาง
แม่นี่ดุงไงเจียงสิ่งลองตามแล้วเนี่ยพางเถ
จะไปแล้วนะ
ไอ้วัวคือต่อมอเนี่ยพางเถวัวดุงเนี่ย
โอ้ย
เจียงเปียกเนี่ยยังไม่รู้ว่าดุงเลยแต่เออ
ครับ บ้านเพิ่นเว้าซุยครับ
อายเฮ้ย
มองพี่วุฒิชมมะนาวแม่หนุ่ยเออ
ครับ
โอ้ยชมนะนะ
เออ ดูเดียว
ครับ
คุณเล็ก
สมบูรณ์เรียบร้อยครับ
เออไปคนเล็กอ่ะ
งานหมู่ผมก็มาเก็บเรียบร้อยครับ
ไอ้เบอร์ประตูคือคุณแม่หนุ่ยโอ้ยแม่เอาเจียงหนุ่ย
จบงานเรียบร้อยครับ เคลียร์งานตามช่างนี่ครับหัวหน้าช่างเพิ่น
ในก็ไม่ทุ่มเทเด้
เออ
ว่า
นี่
ให้พี่ไปเลย
ไงแน่ประตาบัวตั้งเจียงกระจอกตั้งเจียงวัวดงเนาะ
หัวหน้าช่างเพิ่นครับนี่ สัญญา
ไอ้เฮ้ย
ก็ได้
ไอ้ ให้กับวัวเต็มที่ปีไอ้วัวคุณจะแม่เฮ้ย
ทำการทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยเพื่อนครับงานกระจก
ไอ้สุดแล้ว
เคลียร์เรียบร้อยครับ
ไอ้นั่นก็เตะก็ไม่อยู่
สนใจงานกระจกมิเนียมก็ติดต่อได้ครับ
ทางเราตะโกนแม่
สัญญาถาวรครับ นี่ครับด้านนอกก็จะประมาณนี้ครับ ด้านนอกเพิ่น ครับ ด้านนอกเพิ่นก็สิประมาณนี้ ครับบ้านสองชั้นครับ ครับ ด้านนอกเพิ่นก็จะประมาณนี้ สร้างสร้างบ้านก็แล้วพร้อมกันครับมื้อนี้เก็บงาน หมู่ผมก็ มาติดตั้งประตู เรียบร้อยพร้อมกันกับสร้างสร้างบ้านเพิ่นครับ ก็ได้เหลือแต่ เจ้าของบ้านเรียนเชิญล้างเครื่องมือช่างครับบัดนี้
เทป
นี่ครับ
เทปที่กู
ครับบ้านสวิงคู่
แล้วให้ไม่เคย
ต้อง
เจ๊
จะได้หลาย จะได้หลายแล้วมันก็
ครับ บ้านสวิงคู่
เฮ้ยแต่ภาษีตามเจ๊
มานะผมมาเลย
งานแต่ละชิ้นหมู่ผมรับประกัน
แต่ว่าผม
ปีหนึ่งครับ
ใต้เกี่ยวมัน
การใช้งานเพพังผมรับผิดชอบครับนอกจากสิเอาหนังกระติกยิงแตกเด้อครับ จังผมบ่รับผิดชอบ
โอ้แต่ว่าเข้าไปได้ลองยัง
ครับ
แต่หลังต่อไปก็ ลุงรับงานจากที่เนี่ยลุงให้ผม
นี่ครับ บ้านหลังใหม่เพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น
สามารถที่
ครับ หนึ่งเจ็ดแปดหมู่สองครับ
ลุงว่า นนก็บอกเขาที่
ระเบียงนี่เพิ่นก็ ส่วนนี้เพิ่นมีกระเบื้องอ้อมบ้านเลยเด้ครับเพิ่นติดใส่เป็นกระเบื้องครับ
คือไอ้
เนี่ย
ปลากระถุงแบง
กระเบื้องอ้อมบ้านเลยเด้ครับนี่
ผมผมแบงเนี่ยมันมีเดียวไง
เป็นกระเบื้อง
เดียวมันเห็นแบง
อ้อมบ้านเมิดเลยครับพุ่น จูพุ่น มีแต่กระเบื้อง
แต่ว่ามันนี่เนี่ย แค่ไปมันมันแดงมันมันแดงมันถือไอ้กิน
ครับ
ดู กินอาจารย์
นี่ครับ หน้าบ้านเพิ่นก็ ประมาณนี้ครับสวย กับบ้านสองชั้นครับข้างล่างเพิ่น โถง ใหญ่ครับ เพิ่นก็เจ้าของบ้านเพิ่นก็เลี้ยงสร้างสร้างบ้านเรียบร้อยครับผุนสร้างใหญ่เพิ่น ลุงใหญ่เพิ่น
อ่านกันก็ได้ว่าเกี่ยวกับการคิดไปเลยเนาะ
อืม นี่ครับ
แต่วันนี้ค่าของขึ้นที่เจ้าว่าก็เขาไม่ได้รับผิดชอบทั้งตัวรับไปแล้วเนาะ
ครับ
เรื่องนี้ผมไม่ได้ว่าเนี่ยตัวผมมาแต่ว่าคือผม
อย่างสวย
เวลาที่สร้างของตัวต้องเตะไว้เพื่อเนี่ย
ผมจิ้มตัวนี้เบิ้งนี่ผมจิ้มไอ้บักแดงสามนี่เบิ้ง แดงสามมันสิ
แต่ตัวนี้
ครับ
จิ้มสูงบ่
สวยครับ
เพราะว่าว่าวิลีเขตที่
บ้านเพิ่น
คนไทยหรอกบาน
เออมันงาม
บอกมันงามแต่มันแพงพันบาทเท่าไหร่ก็สามพันกว่าบาท
ย้อนแสงในเด้อครับขอโทษขออภัยครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามชมของช่องอิแตะพาซิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe หยังก็ว่าไปครับขอบคุณหลายๆก็ติชมได้ครับผมเป็น ช่องใหม่ครับอาจจะเว้าคำเว้าคำจาของผมอาจจะบ่ม่วนบ่งันเข้าหู ผู้ใดแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชมผมช่องของผม
มันจะฮุบเข้าไปมันบอก
<coughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับ ผมจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
ครับสิเบิ่งให้เยอะสิเบิ่งให้
นี่ครับ ผมก็ได้มากับหัวหน้าสองคนครับ
มาพี่งาน
สัญญาถาวรครับ
เฮ้ยอยู่กับลูกมีแต่งานกับ
ทำงานกันสองคนครับ ครับ ทำงานกันสองคน ครับบ้านเพื่อน อาจจะหย่อนแสงเนี่ยครับ ประมาณนี้ผมก็ได้ทำการเก็บงานเรียบร้อยครับ ติดตั้งบ้านสวิงคู บ้านกระทุ่ง บ้านสวน บ้านใต้ ช่องลม เก็บงานเรียบร้อยครับ ก็สร้างสร้างบ้านเพิ่นก็ใช้เวลาได้สักหน่อย เพราะว่างานเพิ่นก็หลายเติบครับ บ้านหลังนี้ ก็ฝาก <coughs> ท่านผู้ชม ติดตามงานช่องอิแตะ พาซิ่งนำเด้อครับ ผมก็จิ เฮ็ด ถ่าย หลากหลายครับ ผมบ่ได้เจาะจงว่าเป็นงานสร้างบ้านของผมเอง หรือรับ หรือว่าเป็นงานรถดำ หรือว่าเป็นงานรถเกี่ยวอิหยังผมก็จะ ได้ทำการถ่าย ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกัน ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ ที่เขามารับชมผม ในช่องอิแตะ พาซิ่ง ผมก็บ่มี คำเว้าอิหยังหลายก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับ ครับ หน้าบ้านเพิ่น กว้างครับ สนใจสร้างสร้างบ้านก็ติดต่อได้ครับ สัญญาถาวรครับ ฝ้าสี สร้างสร้างบ้าน เฮ็ดให้ได้ครับ
โอ้ยตายหนักตายอัน
<laughs> ครับ จะได้ก็มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับ ผู้เข้ามาติดตามชม สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอคำ ว่าสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ